สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน อัพบุสเก็ตนะครับ โอเคนะครับบุสเก็ต เข้าเมนูผิด ขอโทษครับ นี่ครับ แลกได้ดาวนะครับ นี่ครับบุสเก็ต เลตันอยู่ที่27นะครับ ก็ทีมเป็นสตาร์นะครับ90ทุก ต่ำทุก ถนัดทุก โค้ดเลยนะครับ ซื้อเลยครับ ร่างนี้ จะเป็นร่างทีมชาตินะครับไม่ใช่ร่างบาซ่า ล็อกครับ แล้วก็แปลกกันนะครับ เจอแล้วนะครับ อัพเลยครับ เราได้พอยต์มา52อันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เหลือพอย ให้แบบ ทีมเป็นสไตล์เหลือนะครับ โคตรสุดนะครับ ตัน95แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดู นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวแป๊บนึง ทีมเป็นสไตล์สูงๆเลย หายากมาก เจอแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาตันอยู่ที่แค่97นะ ผมคิดว่าน่าจะอัพทีม playstyle ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ถึง98ถึงไหมครับ98มาดู โอ้โห ไม่ถึงครับ บุสเก็ตร่างนี้ครับ ขึ้นแค่97นะ แต่ก็เป็นค่าพลังที่ไม่น้อยนะครับ97เขาเล่นได้2ตำแหน่งครับ เล่นกองหลังได้นิดหน่อยนะครับ กองหลังอยู่ที่90 CMF อยู่ที่97นะครับ ถ้าตำแหน่งที่ไม่ถนัดก็76เลย ก็ถนัด2ตำแหน่งนะครับร่างนี้ โอเคครับ จบคลิปส่วนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ